เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Toyota mighty-x คันนี้รื้อทั้งระบบออกมา ล้างทำความสะอาดเช็ครั่วไม่รั่วจัดการล้างระบบพร้อมกับเปลี่ยนตัวอะไหล่ที่หมดอายุการใช้งานนะคะ แล้วก็คันนี้เจออีกหนึ่งปัญหาก็คือความร้อนของระบบแอร์ขึ้นสูงจัดการเสริมพัดลมให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ความเย็นพร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Toyota mighty-x คันนี้ก็จะมีรื้อทั้งระบบออกมาเช็ครั่วนะคะ ไม่รั่วจัดการล้างระบบภายในแล้วก็เช็ครั่วกันอีกที ไม่รั่วจัดการใช้ของเดิมนะคะ อุณหภูมิภายในรถตอนนี้อยู่ที่ สิบเอ็ด องศา ส่วนอุณหภูมิโดยรอบอยู่ที่ สามสิบสอง องศานะคะ ค่าการทำงานต่างๆอยู่ในเกณฑ์ปกติ ค่าความร้อนไม่สูงไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ หรือว่าเที่ยงวันนะคะ คันนี้นะคะก็จะมีถอดแผงแอร์ด้านหน้านะคะ ออกมาล้างทำความสะอาดนะคะ เช็ครั่วไม่รั่วจัดการล้างระบบภายในนะคะ แล้วก็ติดตั้งพัดลมเสริมให้หนึ่งตัวนะคะ เพราะว่าคันนี้ตอนเข้ามาก็คือเจอค่าความร้อนของระบบแอร์ขึ้นสูงนะคะ จัดการติดตั้งพัดลมเสริมให้เรียบร้อยนะคะ ตัวสายไฟจัดการเก็บกระดูกงูให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาเทสพัดลมกันนะคะ นี่นะคะ พัดลมสั่งงานที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า นะคะ พัดลมทำงานนะคะ ตัวรีเลย์ไฟก็จะมีไฟสีแดงแบบนี้ขึ้นมานะคะ พัดลมตัดนะคะ ไฟดับนะคะ พัดลมทำงานไฟขึ้นนะคะ รีเลย์ทำงานปกติค่ะ ก็จะมีเปลี่ยนตัวไดเออร์นะคะ ตัวนี้เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ สามหมื่น กิโลนะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนตัวสวิตช์ pressure ใหม่ให้นะคะ เพื่อการสั่งงานที่แม่นยำขึ้นนะคะ ก็จะมีสวิตช์ pressure พร้อมปลั๊กนะคะ ตัวปลั๊กตัวสายไฟก็พันกระดูกงูให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ในส่วนของสายน้ำยาแอร์จัดการล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ ตัวแป๊บก็ล้างให้ค่ะ นี่นะคะ ตัวสายน้ำยาแอร์นะคะ ถอดออกมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ตัวสายก็จะขาวแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของคอมแอร์ถอดออกมาล้างทำความสะอาดเช็ครั่วไม่รั่วจัดการเติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มนะคะ หลังจากที่เราคว่ำถ่ายน้ำมันคอมเก่าออกมาสีน้ำมันคอมจะค่อนข้างเหลืองนะคะ ในส่วนของชุดคลัตช์ใช้ของเดิมค่ะ ปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ให้เรียบร้อยทั้งสองฝาค่ะ ปิดล้างทำความสะอาดแผงหม้อน้ำให้นะคะ เพื่อการระบายความร้อนที่ดีขึ้นค่ะ
ถ้าเครื่องความร้อนขึ้นสูงนี้ออก อ่าตอนนี้มันอยู่
รถ Toyota mighty-x นะคะ
ดำเนินการแก้
อุณหภูมิภายในรถตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบสององศานะคะ
ผมก็ต้องแก้รักษาจากความดันโลหิตสูงของรถก่อน
ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ สามสิบห้าองศา
เพราะว่าเห็นแล้วว่ามันฮ้อนจนมันเริ่มดันออกที่ซีคอมแล้ว
ด้านค่าความร้อนนะคะขึ้นมา สามร้อยประมาณสามร้อยยี่สิบห้า
ถ้าไอแอร์ไปเย็นปุ๊บ
นะคะ เรา
ช่างเติมน้ำยาครับ
เดินเบาเปิด
ล้างบน
เดินเบาปิดฝากระโปรงจอดเทสกันอยู่ในร่มนะคะ
เติมน้ำยาเอาวันละสามร้อยสี่ร้อยนะ
นี่มัน <coughs> มันนี่ที่เก่าอ่ะเขาจะ เป็นน้ำยาอย่างเดียว
ตั้งค่าความเย็นสุดเปิดพัดลมประมาณนี้นะคะ
ความเย็นมันได้แค่ตอนนี้ อ้ายวิ่งรถหนึ่งชั่วโมง
รถผ่านการใช้งานมาแล้ว สี่แปดเก้าศูนย์ห้าหก นะคะ หรือ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพันห้าสิบหก กิโลเมตรค่ะ เซตอะไหล่ของรถ Toyota mighty-x นะคะ คันนี้นะคะก็จะมีเปลี่ยนท่อลมแอร์นะคะ ที่อยู่ภายในรถหนึ่งเส้นนะคะ ก็จะเป็นเส้นยาวแบบนี้นะคะ แล้วก็ล้างระบบภายในแผงตู้ชุดสายนะคะ แล้วก็เช็ครั่วไม่รั่วก็จะมีเปลี่ยนตัว expansion valve นะคะ ที่เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ หกหมื่น กิโลนะคะ ตัวนี้เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานของ Denso นะคะ แล้วก็จะมีตัวไดเออร์ที่เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ สามหมื่น กิโลนะคะ ความถ่ายน้ำมันคอมเก่าออกเติมน้ำมันคอมใหม่นะคะ เลือกใช้ เอ็น ดี Oil แปด มาตรฐาน Denso ลูกยาง O-ring ตามข้อต่อที่เราถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ค่ะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งรายการนะคะ ก็คือติดตั้งเสริมพัดลมนะคะ เพราะว่าคันนี้ค่าความร้อนของระบบแอร์สูงนะคะ ก็จะมีพัดลมหนึ่งตัวนะคะ ชุดรีเลย์ไฟนะคะ พร้อมปลั๊ก สวิตช์ pressure พร้อมปลั๊กนะคะ ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานของ Denso ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่มาตรฐานที่จะจัดลงในงานซ่อมของรถ Toyota mighty-x คันนี้ค่ะ คันนี้นะคะก็จะมีทำ
นะเราต้องอยู่ในราคาที่ว่า
ท่อลมใหม่นะคะ
balance บัจใจวันนี้แอร์แบบเย็นเติมน้ำย
ตัวท่อลมแอร์นะคะ นี่ก็จะเป็นท่อใหม่ที่เราจัดการเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ แทนตัวของเดิมที่หมดอายุการใช้งานกรอบแตกค่ะ ออกมาแล้วนะคะ ตู้แอร์ของรถ Toyota mighty-x นะคะ นี่ก็จะเป็นสภาพของตู้แอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ ล้างทำความสะอาดเช็ครั่วนะคะ
หรือว่าจะเอาราคาก่อน
เดี๋ยวลองดูอีกด้านหนึ่งกันค่ะ
อ่าคือ เช็ค ตอนมันมันมันไปเย็นเลยกันตอนนี้
เช็ครั่วตู้แอร์ของรถ Toyota mighty-x นะคะ ตัวตู้แอร์ก็ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ บริเวณข้อต่อก็ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ล้างระบบภายในตู้แอร์ของรถ Toyota mighty-x นะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำที่เราล้างระบบออกมาจากภายในตู้แอร์นะคะ ถุงนี้จะเป็นน้ำแรกนะคะ ส่วนนี้ก็ล้างให้จนใสเรียบร้อยค่ะ ตู้แอร์ของรถ Toyota mighty-x นะคะ ตัวตู้แอร์นะคะ จัดการล้างทำความสะอาดนะคะ ล้างระบบภายใน เปลี่ยนตัว Expansion Valve ใหม่ให้เรียบร้อย ก็นำมาเช็ครั่วนะคะ ตู้แอร์ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ บริเวณข้อต่อก็ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ ตู้แอร์ของรถ Toyota mighty-x นะคะ จัดการประกอบให้เรียบร้อยนะคะ ตัวตู้แอร์ล้างทำความสะอาดนะคะ เช็ครั่วไม่รั่วจัดการล้างระบบนะคะ เปลี่ยน Expansion Valve แล้วก็เช็ครั่วกันอีกทีก็ไม่รั่วนะคะ บริเวณข้อต่อไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ในส่วนของเปลือกตู้แอร์ก็ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เปลี่ยนฟองน้ำใหม่ให้เรียบร้อยค่ะ สายน้ำยาแอร์ของรถ Toyota mighty-x เดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดให้นะคะ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ นี่ก็จะเป็นสีของน้ำมันคอมที่ออกมานะคะ เป็นสีของน้ำมันนะคะ ที่อยู่ภายในระบบ เดี๋ยวจะได้ล้างทำความสะอาดให้ค่ะ ล้างทำความสะอาดชุดสายน้ำยาแอร์ของรถ Toyota mighty-x นะคะ
สายเวลามันดี
ชุดสายน้ำยาแอร์ของรถ Toyota mighty-x จัดการล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ ก็จัดการเปลี่ยนลูกยาง O-ring ใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ pressure ตัวใหม่ที่เราเปลี่ยนให้ค่ะ เดี๋ยวจะได้ให้ช่างจัดการประกอบลงรถค่ะ ล้างระบบภายในแผงแอร์ของรถ Toyota mighty-x นะคะ
พอถึงน้ำมันคอมมันจะใสถ้ามันเริ่มเหลืองเนี่ยไม่เหมือนที่ของเก่าเหลืองเสร็จแล้วก็
นี่ก็เป็นน้ำแรกที่เราล้างออกมานะคะ เราก็ล้างกันมาให้เรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะใส น้ำแรกที่ออกมานะคะ สีจะค่อนข้างเหลืองนะคะ
ได้จัดการแก้ไข อย่างนี้มันกลายเป็นรั่ว
ก็จัดการล้างระบบภายในแผงแอร์ให้จนใสเรียบร้อยค่ะ แผงแอร์ของรถ Toyota mighty-x นะคะ เดี๋ยวเราจะฉีดล้างทำความสะอาดให้ค่ะ เช็ครั่วแผงแอร์ของรถ Toyota mighty-x หลังจากล้างระบบภายในนะคะ แล้วก็ฉีดล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ แผงแอร์ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ เดี๋ยวจะได้ให้ช่างจัดการประกอบแผงแอร์ลงรถค่ะ ความถ่ายน้ำมันคอมของรถ Toyota mighty-x นะคะ นี่ก็จะเป็นสภาพของน้ำมันคอมที่ออกมานะคะ ออกมาแล้วนะคะ คอมแอร์ของรถ Toyota mighty-x นะคะ ภายในนะคะ บริเวณนี้จะมีคราบชื้นๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะได้นำคอมแอร์ไปเช็ครั่วกันค่ะ เช็ครั่วคอมแอร์ของรถ Toyota mighty-x หลังจากล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ตัวคอมแอร์ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ เดี๋ยวจะได้ให้ช่างจัดการประกอบชุดคลัตช์ค่ะ บริเวณด้านหน้าที่ชื้นๆเมื่อกี้นะคะ ก็คือ ไม่รั่วนะคะ
แบบชำร่วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็พัฒนาอะไรเราก็จะเข้าไปช่วยอย่างของอาจารย์ ที่กรุงเทพอะไรอาจารย์วินัยอะไรเงี้ยผมก็มีอะไรก็ช่วยช่วย
คอมแอร์ของรถ Toyota mighty-x นะคะ หลังจากล้างทำความสะอาดเช็ครั่วนะคะ ไม่รั่วจัดการคว่ำถ่ายน้ำมันคอมเก่าออกมานะคะ นี่ก็จะเป็นสีของน้ำมันคอมเก่านะคะ ส่วนน้ำมันคอมใหม่สีจะใสแบบนี้เลือกใช้ เอ็น ดี Oil แปด มาตรฐาน เดนโซ นะคะ
ไม่มีไฮเหรอคอม
ในส่วนของชุดคลัตช์ใช้ของเดิมค่ะ
บางครั้งมันก็สร้างแรงดันขึ้นมาพอจับเกจปุ๊บก็บอกแรงดัน
อืม อืม
แรงดันก็บอกว่าเฮ้ยมีน้ำยาอยู่เฮ้ย
อืม
มันใช่ที่ไหนอันนั้นมันแรงดันนะ
อืม
ถ้ามันมีน้ำยามันต้องเย็นดิ
ใช่
อันนั้นเป็นแรงดันถ้าคุณจะเติมน้ำยาเข้าไปผสมมันก็เท่ากับว่าเอาน้ำยาไม่ว่าจะเอาไอเบิร์กเอานิเวลมาเติม
อืม ใช่
ตัวรถ ตรงนี้สั่งมามาแบ่งอยู่ ใหญ่ด้วยนะ อ่า
นี่วันนี้ก็มี